สวัสดีครับ ในหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เราจะมาสำรวจความรักในแบบฉบับของผู้ใหญ่กัน ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนในหนังในละครที่เราเคยเห็นนะครับ แต่มันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย มั่นคง แล้วก็ไม่ต้องมานั่งอธิบายอะไรกันเยอะแยะเลย มีประโยคนึงที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ เขาบอกว่า ความรักแบบผู้ใหญ่ไม่ค่อยเสียงดัง ลองนึกตามประโยคนี้ดูดีๆนะครับ เพราะนี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ความรักที่เงียบแต่ชัดเจน คือเป็นความรักที่ไม่จำเป็นต้องตะโกนบอกใครเพื่อให้คนอื่นเข้าใจนะครับ แล้วอะไรล่ะ ที่บอกว่าความรักแบบนี้มันมั่นคงและเงียบสงบ ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ ไม่ต้องคอยพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา และจุดที่สำคัญมากๆ และก็คือ ไม่ต้องมานั่งถามกันบ่อยๆ ว่ายังรักกันอยู่ไหม เพราะอะไรน่ะหรอครับ เพราะความรักมันแสดงออกมาชัดเจนอยู่แล้วในการกระทำมันสัมผัสได้เองโดยที่ไม่ต้องพูดเลย พอพูดถึงความรักที่เงียบแล้วเนี่ย เรามาดูกันต่อเลยในเรื่องของภาษาแห่งความเข้าใจ ซึ่งในความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ ความเงียบเนี่ยก็ถือเป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกัน ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ คือการสื่อสารในความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ มันมักจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันจำเป็น ไม่ใช่เพราะว่ากังวล คือเมื่อคนสองคนเขาเข้าใจกันมากๆแล้วอะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องมารายงานทุกเรื่องหรืออธิบายทุกความรู้สึก เพราะมันมีความไว้ใจเป็นพื้นฐานอยู่แล้วว่า ถ้าเรื่องไหนมันสำคัญจริง ๆ เดี๋ยวอีกฝ่ายเขาก็บอกเองแหละ คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยเลยก็คือ อ้าว แล้วแบบนี้ความเงียบในความสัมพันธ์มันเป็นสัญญาณอันตรายหรือเปล่า นี่เป็นความกลัวที่ผมว่า ใครๆก็คิดกันนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูในอีกมุมมองหนึ่งกันครับ สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ คือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันอึดอัด เต็มไปด้วยความกังวลเนี่ย ความเงียบมันจะเหมือนเป็นช่องว่างที่น่ากลัว ที่ต้องรีบหาอะไรมาเติมให้เต็ม แต่กลับกันสำหรับความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้ว ความเงียบมันคือความสงบสุขที่เราแชร์กันได้ มันไม่ใช่สัญญาณของความห่างเหินเลยนะ แต่มันเป็นเครื่องยืนยันว่า เราสบายใจที่จะอยู่ข้างๆกัน แม้ว่าจะไม่ได้คุยอะไรกันเลยก็ตาม ไปกันต่อที่หัวข้อถัดไปเลยครับ เรื่องของความเคารพไม่ใช่การควบคุม ซึ่งสิ่งนี้แหละ คือรากฐานที่สำคัญมากๆ ของความไว้ใจและอิสรภาพในความสัมพันธ์ ในความรักที่เคารพซึ่งกันและกันจริง ๆ นะครับ มันจะไม่มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้เลย ไม่มีการมานั่งเช็คโทรศัพท์ เช็คข้อความ ไม่มีการคอยจับผิด หรือว่าคอยตามติดว่าอีกฝ่ายไปไหนทำอะไรอยู่ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่ไม่ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าไม่เป็นห่วงนะ แต่เป็นเพราะว่าเราเคารพในพื้นที่ส่วนตัวและอิสระของอีกคนหนึ่งแบบเต็มที่จริง ๆ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันจริงมากเลยนะ เขาบอกว่าถ้าต้องควบคุมเพื่อให้ความรักมันยังอยู่ ก็แปลว่าความรักนั้นน่ะมันไม่เคยแข็งแรงมาตั้งแต่แรกแล้ว มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่า ความรักที่ต้องใช้การบังคับเนี่ย มันเปราะบางขนาดไหน หัวข้อถัดมาครับ เราจะขยายมุมมองให้กว้างขึ้นไปอีก นั่นก็คือการยอมรับความจริงที่ว่า ความรักไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต ดูจากแผนภูมินี้ก็จะเห็นภาพรวมของชีวิตที่มันสมดุลเลยนะครับ คือความรักมันเป็นส่วนสำคัญแหละ ใช่เลยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ควบคู่ไปกับเรื่องงาน เรื่องโลกส่วนตัวของเราเอง เรื่องความรับผิดชอบต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ การพักผ่อนดูแลตัวเองด้วย ความรักแบบผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะเข้าใจตรงกันครับว่า แต่ละคนก็ต่างมีโลกของตัวเอง มีงาน มีภาระหน้าที่ และมันก็ต้องมีวันที่เหนื่อยล้าเป็นธรรมดาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่อีกฝ่ายไม่มีเวลาให้เนี่ย มันเลยไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเสมอไป และนี่อาจจะเป็นแง่มุมที่แสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ได้มากที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องของการรักตัวเองและการปล่อยวาง การที่เรารู้คุณค่าในตัวเอง และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะพอ แล้วเดินออกมา หลักการสำคัญของความรักแบบผู้ใหญ่เลยก็คือ จะไม่รักใครจนสูญเสียความเป็นตัวเองเด็ดขาด และจะไม่ทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนอยู่ตลอดเวลา หรือต้องคอยไปร้องขอความชัดเจนซ้ำๆ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องร้องขอ ก็แปลว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเรามาตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องแยกทางกันจริง ๆ กระบวนการของคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็มักจะเป็นไปอย่างเงียบๆครับ เริ่มจากการยอมรับความจริงว่า ความสัมพันธ์นี้มันกำลังฝืนอยู่ รู้ตัวว่าเมื่อไหร่คุณจะหยุดพยายาม แล้วก็แยกจากกันไปอย่างสงบ ให้เกียรติกัน ไม่ต้องมีดราม่าอะไรยืดเยื้อ พร้อมยอมรับความจริงที่ว่า ไม่ใช่ทุกการจบลงจะต้องมีบทสรุปที่ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น มาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดกันแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามันสรุปได้ด้วยประโยคนี้เลย ไม่หวือหวาแต่สบายใจ การไม่ทำให้กันและกันต้องเหนื่อย แค่นั้นก็อาจจะเพียงพอแล้ว มันคือความรู้สึกสงบและความสบายใจนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจของความรักแบบผู้ใหญ่ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามให้ทุกคนได้กลับไปลองคิดตามกันดูนะครับว่า ความรักที่มันไม่ทำให้เราเหนื่อยล้าเนี่ย มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า แล้วสำหรับแต่ละคนมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ